บิ่งพี่น้องวันนี้ หลังจากพี่น้องเพิ่นกลับบ้านเมื่อแล้วนะครับ กลับบ้านหลังจากให้ตาย้วยพักผ่อน ยังไงมาสับหน่อไม้กับคุณแม่ครับ
หลัง
แต่ว่าหน่อไม้บ่มีหนามว่ะหน่อไม้หมู่นี่ หน่อไม้บ้าน ก็พ่อได้เอาไปฝาก เอฟ ซี ฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ผู้เพิ่นสอบถามว่าตาด้วยเป็นจังได ก็พ้นขีดอันตรายแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ด่าได้แล้วครับเนาะตามภาษาผู้เฒ่าเราหงุดหงิดแน่เราเคยไปเคยมาเราบ่ได้ไป เราเคยขับรถเราบ่ได้ขับพี่น้อง
ครับ
เออหมอเขาว่าให้ขี่รถแล้วเขาว่าให้ ไปหันมานี่นะครับ อยู่ในช่วงกระตุ้นหัวใจดูแลทานดีๆนะครับ
หนู
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งผู้เฒ่าซับครับ หน่อไม้ นี่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ พี่น้อง มันโดนฝนนะแม่เนาะ
มันโดนฝนมันก็งอกอย่าง
มันโดนฝนเลยงอกครับพี่น้อง โอ้ หากินบรรยากาศนี่ดีครับพี่น้องครับนะครับ
ง่าย
บ้านฉันเรียกหน่อไม้บงบ่วะที่ว่ามันไม่มันไม่มีหนามอ่ะแม่
อืมอันนี้ก็เรียกใหม่
บ้านลาวอ่ะ
อืม หาหนูงาม
นะครับโอ้พี่น้องครับบรรยากาศ กินอยู่หลังบ้านเลยนะครับ พี่น้อง ไม่ได้ไปใส่มาใส่ดอก มันนี่มีแต่ปลามัน
มันเอง
ปลามันของผู้เฒ่านะครับ โอ้ภูมิเดียวนี่ก็หลายแล้วครับเพราะว่ามัน มันงอกขึ้นฝนมันตก น้องใหม่ก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ
โอ้ยงอกหลัง
โอ้ยางหลายเลย แต่ว่านอมันใหญ่เนาะ
โน้นไม่ยายดอกดอกไม้นู่น
บ่แต่ว่ามันยาว
อืม
แต่ว่ามันยาวนะครับพี่น้อง
เผาเขาเผารั่วแบบนี้
อ๋อเผาแล้วเขาก็มาทำไฟฝอยนะบ่
ที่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 หนึ่งใส่ถุงหนึ่งด้านเลย
อ๋อ หนึ่งไส้ทุงครับพี่น้อง
หนึ่งใส่ถุงไว้กินอะไร
อืมเอาไว้กินน่านได้
อืมเดี๋ยวจะทำไว้พวกนั่นก็
โอ้ สุดยอดเลย โอ้เฉพาะอันนี้ก็สุดยอดแล้วนี่
มันโง่
ไอ้ตรงนี้ที่เราไปถึงกอไผ่นู่นนะแม่
สุดเลยถึงประมาณนู่นดิ
โอ้นี่ถ้าสมมติเราทำทางเขามานี่ทำทางเขาตรงกลางนั่นนั่นตรงที่ลานจอดรถพ่อเลยนะ เนี่ยเผื่อในอนาคตเราทำ ตรงนี้ถ้าฉันกลับมาอยู่บ้านเนี่ยทำที่โรงซ่อมโรงอะไรเราทำกระท่อมให้ทีมงานอยู่ได้เด้
ก็นี่ก็ทางกับเขามาริมนี่
ไม่เขาริมนี่กับเขากลางบ้านก็ได้
อย่างเงี้ยจะได้เขาได้
เออ ถ้าเขาริมทาง ถ้าในอนาคตเรามาทำรถแห่ทำอะไรเรามาซ่อมข้างหลังนะจะไม่ได้หนวกหูชาวบ้าน
วันนั้นนี่ไปจนสุดนู่น
อืม ในอนาคตพ่อแม่เนาะอยู่คนเดียวเนาะ
ก็เลยเป็นลง
นี่อ๋อเห็นรองทางเขามา
ไป เออมันอยู่ในสวนเองลงดิน
นี่ที่จะทำตรงนี้แต่เราต้องตัดออกเนาะ
เออก็เลยมันอยู่ใน
เห็ดทางเขามานี่รถเขามานี่
เดี๋ยวไปทิ้งก่อนไงเรา
อืมพอให้ทีมงาน ในอนาคตนะครับที่คุณแม่ที่แม่ออกไปนี่ประมาณ เป็นงานเวลาพี่น้อง ไอ้นั่นต้นอะไรแม่ต้นนางดำนี่ นู่นน่ะ
ถึงคอย
ไม่ใช่นั่นนี่ใหญ่ๆนั่นน่ะ
ไม่พึก
บ่ ไอ้นางดำอยู่ตรงนี้เราตัดแล้วใช่ไหม
ตัดเดียวก็เด้งออกบ้านนี่นี่นี่
อ๋อ
เด้งออกบ้านหลังนี่นี่ก็ต้นนี้ต้นหนึ่งนี่นี่
กำลังโต
นี่เด้งโคน
โอ้มันกำลังโต อันนี้ใช่มะกรูดไหมนี่
นี่
ตัวนั้นมันแก่ตายเนาะอยู่หน้าบ้านเราเนาะ
เอาอีกไหมนั่น
เอาอีกสักสองสามอันพอ
นู่นไปโคนนู่นเลย
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งกองพลพี่น้อง
นี่เขาเรียกไม้ลวก
อ๋ออ๋อไผ่ลวก
เออ
อ๋อ
ลวกโง่เป็นไม้ลวกโง่กว่า
โอ้บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศสุดยอดนะครับนี่เป็นหลังบ้านของไก่น้อยครับพี่น้องครับ เบิ้งครับคุณแม่เราสับหน่อไม้เพื่อเดี๋ยวเอาไปฝากพี่ฝากน้องที่พัทยาพี่น้องครับ พอผมจะกลับหลังเที่ยงนะครับพี่น้อง
ลอยน้ำไม้นี่
เดี๋ยวเอาสิดีกว่าเดี๋ยวไอ้หลังจากแม่สับหน่อไม้เนี่ยเอารถไปเปลี่ยนยางเลยนะผมออกให้ เปลี่ยนแต่มันแล้วเลย แม่ขี่ไปลานนี่เด้อ ได้ยินไหม
อืม
เดี๋ยวฉันออกให้เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางหน้ากับยางหลังคู่ใหม่เลย กว่าส่งมาจะมาถึงอีก เดี๋ยวต้องพอต้องเปลี่ยนยางมาใส่ให้พอนะครับเพราะว่าเป็นห่วงว่า เราที่ขี่รถซาเล้งไม่ได้แล้วนะครับเผื่อมันใช้แห้งหลาย พอยางหน้ายางหลังมันบ่มีแล้วนะครับเปลี่ยนซ่อมให้เพิ่นแล้วก็แล้ว เดี๋ยวเรื่องไปหาหมอหายังเดี๋ยวใจหน่อยไปทำงานเดี๋ยวจังว่ากันไหมเพราะว่ามี อ่า การงานมีอันนี้จังมาโอนมาทางร้านได้
ไม้นี่น้องไม้
นะครับ
คนยาวไปจน
อืม
ที่เจ้าของเอง
นี่เป็น แต่ว่าไอ้นอนนี่เป็นเป็นเป็นของใครนี่
นาย
ต้นที่ที่ว่าแม่ซับนี่
มันอยู่ในสวนเอง
อ๋อจะเป็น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 ของเรา
เออก็นี่ก็เลยแค่
อ๋อนี่คือขั้นแดน
อืม
อ๋อนี่คือขั้นแดนนะครับพี่น้องครับ
เองไงล่ะ
อืม แต่ว่ามันดีอย่างคือมันมันมีหนามเนาะ มันมันมีหนาม มันเป็นหน่อไม้ เขาเรียกถ้าเป็นบ้านผมนี่เอิ้นหน่อไม้บงพี่น้องครับหน่อไม้บ่มีหนาม
อันนี้น้องไม้ลวก
แต่ว่าคนภาคไอ้โคราชเขาเอิ้นหน่อไม้ลวก
ไม้เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง โอ้
ก็นี่เอา
เอาละ
อันนี้อันนี้น้องไม้ไผ่เองอันนี้
อันนี้อันนี้ไผ่ใหญ่บ่หรือไผ่อะไรนี่
อืม ไผ่ใหญ่อันนี้
อ๋ออันนี้ไผ่ใหญ่ครับพี่น้อง
เออนี่ นี่ก็ทำตัดยาตักโต
อ๋อ บรรยากาศบ้านๆนะครับพี่น้องพี่น้องไม่เคยเห็นนะครับดีอยู่ที่
อันนี้มันก็ถึง
อ่าอยู่ที่โคราชครับ ที่ที่ตะลุยมาถึงนี่แหละที่ตะลุยนะครับ นี่เป็นทีที่แบ่งมาจากอ่าพอจากเมียของพอตะลุยอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นที่กกไม้อยู่นี่ไก่น้อยมาตัดเห็ดบ้านหลังนั้นนะครับ
ก็ลอย
ฮะ
แต่บ้านมันเนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆมัน
อืม เอาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ครับขอบคุณคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม ทุกการรับชมยังเป็นธรรมชาติเดิมๆนะครับ ไอ้ต้นนั้นเขาเอิ้นต้นมันใช่ไหมแม่ต้นสะคูใช่ไหมนั่น
อันนั้นอันนั้นพระโค
เออต้นสาคูตัวนั้น
นี่มาต้ม
อ๋ออันนี้มาตูม
อืม
ตูมน้ำตูมบ้านเราเลยนี่
อืมนี่เนี่ยเดี๋ยวเขาถาม
นี่ตูมธรรมชาติ
เขามาถามสื่อเลยจะไม่ขาย
อืมนี่เป็นตูมหนามครับพี่น้องครับอู้
ธรรมชาติ
ตูมธรรมชาติ
ของโบราณ
ของโบราณโบราณ
นี่ก็ ใช่
หลักกอ อู้
ใช่ มันกระบุก
มันกับบุกยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับพี่น้องอ๋อที่เขาเอิ้นตัวกระบุกตัวกระบุกนี่บ่
เออที่เขาแกงหัวมันน่ะดิ
อ๋อที่ว่าตามตามวันงานนั่นนะที่ว่าแม่ทำนะ
อืม อืม วันนี้ต้นมันตายเมื่อต้นน่ะมันน้าเปี้ยหมดเลยนะมัน
อืมอันนี้เอามาปลูกใหม่นี่
ปลูกใหม่ก็ไหนมันขึ้นมันฝนตกแล้วมันขึ้นใหม่
อ๋อขึ้นธรรมชาติ
ปลูกมันก็ขึ้น
โอ้ตะไคร้ สบายสบายนะพี่น้องเอา
แต่ไก่มะกูคามีหมดเลยเนี่ย
เออลูกอะไรนี่ สมโอนี่
มกหน้าไอ้นั่นน่ะดิที่เขาน่ะเสียบลำบาน่ะ
ทำ อ๋อทำไมมันใหญ่ไป
ก็ดูว่ากับแม่ยังหงุดใจทำไมมันมามี
ทำไมมันใหญ่ไป
ก็มาดูว่ากันนี่
มะนาวอะไรนี่
มกนาวที่เขาเสียบลำเกลียวเกลียวลำบาน่ะที่ไปทั่ว
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่รู้จัก
ที่เขาเสียบลำแก้วเบี้ยแก้วไอ้เขานั่นน่ะ
อ๋อที่ว่าเอาไปผ่าใส่ที่ว่าใส่สมิเกียวเสียบน้ำแก้วนะ
เอ อก็นี่น่ะนี่นี่มาดูว่ากันนี่ มาดูหน่วยอ่ะมันดูมันดกว่ะนี่
มันคือดกเขาแต่ว่า
คนนี้มาดูว่านี่
บักนาวอย่างนี้
ไม่ใช่นี่
โอ้
ที่เขาเสียบลำแก้วลำบาน่ะน่ะ
โอ้โอ้โหพี่น้องคนครับ
มีไหมเราบอกว่ายังมีว่ะ
อ้าวมันคือเป็นไปได้วะบ้านยางหลายเลย
เอาไปไหมเรา
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวดูกัน
บาเสียบ
อ่ะฝากพี่น้องซ้ำนี่ครับผมขอบคุณครับ